สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำขนมมันม่วงห่อใบตอง เนื้อขนมก็จะมีความนุ่มหนึบหนับหอมหวานมัน เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวขูด ที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำใบตองไปลนไฟให้นิ่ม เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำใบตองมาตัดเหมือนในคลิปเลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ต่อไปเราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ แป้งข้าวเจ้า100กรัม แป้งท้าว100กรัม แป้งมันสำปะหลัง80กรัม น้ำตาลทราย220กรัม เกลือป่น1ช้อนชา จากนั้นคลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่กะทิกล่อง 250 ml ลงไปนะคะ ทยอยใส่ลงไปสลับกับการนวดแป้ง เนื่องจากแป้งท้าวจะมีลักษณะที่เป็นก้อน เราก็จะนวดให้แป้งละลายก่อนค่ะ สำหรับแป้งของเราก็ละลายได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มันม่วงนึ่งสุกลงไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำมันม่วงนึ่งสุกเนี่ยค่ะ ไปบดให้ละเอียดก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ วันนี้ก็นึ่งเสร็จแล้วก็เทลงไปรวมกับแป้งเลยค่ะ จากนั้นทำการขยำขยำนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ วันนี้ก็ จะบดมันไม่ละเอียดนะคะ จะเอาพอหยาบๆค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หลังจากที่เราขยำมาเรื่อยๆค่ะ ลักษณะเนื้อแป้งก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันม่วงของเราจะไม่ละเอียดมาก เวลาเราทานเข้าไปเราจะได้สัมผัสมันม่วงด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมด ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการห่อค่ะ นำใบตองมาตักแป้งใส่ประมาณ2ช้อนพูนๆ ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นโปะลงไป ทำการห่อเลยค่ะ เราก็จะห่อกันแบบง่ายๆสวยๆนะคะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะนำใบมะพร้าวมาคาดตรงกลาง นำไม้จิ้มฟันมากลัดให้อยู่ค่ะ จากนั้นก็ตัดตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จแล้ว1อันค่ะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบค่ะ นำใบตองมานะคะ ตักแป้งใส่ประมาณ2ช้อนพูนๆ ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นโปะลงไป จากนั้นทำการห่อเลยค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ นำใบมะพร้าวมาคาดตรงกลาง สำหรับใครไม่มีใบมะพร้าว สามารถใช้ใบตองแทนได้ค่ะ นำไม้จิ้มฟันมากลัดให้อยู่ ตัดตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ สำหรับขนมของเราห่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดจัดดีแล้ว เราก็จะนำซึ้งมาวาง ตามด้วยนำขนมมาเรียงใส่ในซึ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะปิดฝาหม้อ นึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา 25 นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับขนมของเราก็นึ่งครบเวลา 25 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ สำหรับขนมมันม่วงห่อใบตองของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆชิมดูค่ะ ว้าว เปิดออกมาสีสวยหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แป้งนุ่มหนึบหอมหวานมัน เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวขูด สูตรนี้เด็ดอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินทำขายดูนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ